พี่น้องสู่คนเนาะครับเนาะ มานี่นะครับ บ้าน กุดเป่ง นะครับ บ้านกุดเป่งตำบลเหล่าไฮ อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรนะครับ นี่ทางนี้ไป ปะติ้วนะพี่น้อง ไปปะติ้วประมาณสัก15 กิโลเมตรนะครับ ฝั่งนี้ไปบ้านเต้าไหนะครับพี่น้อง ไปเต้าไห ฝั่งทางนี้ไปคำเขื่อนแก้ว ไปคำเขื่อนแก้ว นะครับไปลุ่มพุกนะครับ ก็ไกลเติบนะพี่น้องไกลเติบ น้ำมานี่ท่วมเบิดดิ ครับน้ำมาน้ำไหลมาจากเทิงๆนะครับ ไหลมาท่วมเบิดแถวนี่เป็นนาถ้ำนะพี่น้อง หมู่บ้านกุดเป่งของเฮา เป็นนาถ้ำท่วมเบิดบ้านนะครับ ท่วมบ้านทุปี กามานี่นะครับมานี่ กาคือว่าบุญกฐิน ของเจ้าภาพนะครับ บุญกฐินเจ้าภาพ เพิ่นจัดขึ้นนะครับ แต่ว่าจักหน่อยนี่ประมาณจักบ่าย 2:30หรือว่าประมาณจักบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับ มีการแห่กฐินอ้อมบ้านนะครับพี่น้อง แห่กฐินอ้อมบ้านกฐินเจ้าภาพนะครับ ประมาณบ่าย 3เป็นต้นไปเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปแห่ไปมวนกันล่องเบิ้ง ยายแห่บ่
ฮะ
แห่บ่มัน
บ่ย่างยังบ่ได้ย้ายไปบ่ไหว
ยายไปบ่อย
ฐานรถ
ครับนี่บรรยากาศของงานนะครับเนาะงานกฐินเจ้าภาพนะครับบ้านกุดเป่ง
แม่ครับ
ตำบลเหล่าไฮอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรนะครับ
ครับ
ตอนนี้ กฐินนะครับกองเงายังกับมาพร้อมแล้วนะครับสิบแห่ที่บ้านนี่ได้ประมาณทั้งนั้นตัวนี่เล็กน้อยเล็กน้อยบ้านนี่หลายดิ เล็กน้อยบ้านนี่หลายมีถุงว่าถุง เตรียมถุงคนละถุงนะ
นี่แม่ครับมี
ครับ เล็กน้อยหลายครับบ้านกุดเป่งนะครับ เดี๋ยวสิประมาณบ่าย 3แล้วนะครับสิแห่ที่บ้านนี่พี่น้องกองเงายังกับมาพร้อมเบิดแล้ว บ้านนี้เพิ่นก็สิแห่อ้อมบ้าน แห่อ้อมบ้านแห่ฮอดค่ำพุ่นแหละครับ เพราะว่า นั่งฟ้อนนั่งล่ำกันหลายบ้านนี่
แม่ครับ
นี่ก็นั่งล่ำคือกันบ่
แม่ครับ
นี่แม่นเบิดเลยแถวเล็กน้อยนี่ครับ เดี๋ยวกองเงายังกับเพิ่นกับพร้อมในบ้านนี่ไปพี่น้องไปแห่กันบ้านเฮา